คืนนี้ ผมมีเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง ของครอบครัวหนึ่ง เรื่องราวที่พวกเขาต้องเจอกับสิ่ง ที่ไม่มีใครอยากพบ และมันเกิดขึ้น ในบ้านไม้เก่า ท้ายหมู่บ้าน คุณเอกพล ชายหนุ่มต่างจังหวัด ย้ายมาทำงานโรงงานพร้อมเมียและลูกชายวัย3 ขวบ ลูกชายกำลังซนชอบวิ่งเล่นออกถนนใหญ่ จนคุณเอกพลกับเมียกังวล กลัวจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นสักวัน วันหนึ่ง เพื่อนร่วมงาน แนะนำบ้านไม้เก่า อยู่ท้ายหมู่บ้านค่าเช่าเพียง 1,500 บาทต่อเดือน แถมให้อยู่ฟรี5 วัน ถ้าอยู่ได้ ค่อยเก็บเงิน คุณเอกพลคิดว่า บ้านมันเงียบดี ลูกจะได้ปลอดภัย จึงตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่ทันที บ้าน เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง รอบๆไม่มีใครอยู่ คล้ายหมู่บ้านร้าง คืนแรก ทั้งครอบครัวนอนร่วมกัน ก่อนปิดไฟ ลูกชายจู่ๆชี้ไปที่หน้าต่าง แล้วพูดว่า แม่ มีพี่ผู้หญิงยืนยิ้มอยู่ข้างนอก คุณเอกพลกับเมียหัวเราะ คิดว่า ลูกฝันกลางวัน แต่ ในใจกลับรู้สึกขนลุก เช้าวันถัดมา คุณเอกพล ได้ไปซื้อของที่ตลาด จนไปพบกับป้าคนหนึ่ง ถามเขาขึ้นว่า ไปอยู่บ้าน นั่นเหรอ พาลูกเมียไปด้วยเหรอ คุณเอกพลยืนยิ้มให้ พร้อมกับตอบไปว่าใช่ครับ มันเงียบดีลูกผมจะได้ปลอดภัย แต่ป้า กลับทำหน้าไม่สู้ดีนัก ก่อนพูดเสียงเบาว่า ระวังลูกเองให้ดีนะ บ้านหลังนั้นน่ะ มันไม่เคยมีใครอยู่ได้เกิน5 คืน คืนที่สอง ลูกชายสะดุ้งตื่นกลางดึก ร้องไห้โฮ บอกว่า พ่อ มีลุงนั่งไกวเปอยู่ใต้ถุนบ้าน คุณเอกพลเดินลงไปดูแต่ไม่เห็นใคร มีเพียงเสียงไม้ลั่นเอี๊ยดอาด เหมือนมีใครกำลังไกวเปอยู่จริงๆเมียเริ่มกังวล เพราะลูกชายของเขา พูดเหมือนเห็น ความจริงขึ้นทุกครั้ง คืนที่สาม เวลา 02:00 เสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ใต้ถุนบ้าน ลูกชายลุกขึ้นชี้นิ้วลงไปแล้วพูดว่า พ่อ โซ่เขามัดขาพี่ผู้หญิงไว้อะ คราวนี้ คุณเอกพลพ่อบ้านใจกล้าขาสั่น หน้าซีด ไปพร้อมๆไปกับเมียเขา เช้าวันที่สี่ คุณเอกพลเก็บผ้า เห็นเงาผู้หญิงสะท้อนจากใต้ถุน ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใคร เงานั่นขยับเหมือนกำลังจ้องเขาอยู่ ลูกชายกับหัวเราะแล้วพูดขึ้นว่า พี่เขาอยากเล่นกับหนูด้วย คืนที่ห้า เสียงโซ่ดังชัดเจนขึ้น ประตูห้องนอนสั่นแรง ลูกชายหัวเราะแล้วพูดขึ้นอีกครั้ง พี่เขามาแล้วพ่อ อยู่ตรงปลายเตียงหนู คุณเอกพลตัดสินใจหยิบไฟฉายส่องไป แล้วสิ่งที่เขาเห็นคือ ร่างผู้หญิงผมยาว ใบหน้าซีดเซียวดวงตาดำโบ ยืนอยู่ปลายเตียง ก่อนหายวับไปต่อหน้าต่อตา รุ่งเช้า คุณเอกพลไปถามเจ้าของบ้าน จึงได้รู้ความจริง บ้านหลังนี้ เคยมีผู้หญิง ถูกกักขัง ตายอยู่ใต้ถุน ร่างของเธอ ถูกมัดด้วยโซ่ ไม่เคยมีใครทำพิธีให้ เจ้าของบ้าน บอกว่า ทุกคนที่เข้ามาอยู่ จะถูกเธอมาหาในคืนที่5เสมอ คุณเอกพลเล่าด้วยเสียงสั่นว่า ตอนนั้น ผม ขนลุกไปทั้งตัวทั้งหัวผมไม่กล้าพาลูกกับเมีย เหยียบกลับไปบ้านหลังนั้นอีกเลย นี่ คือเรื่องจริง ที่ครอบครัวหนึ่งต้องเผชิญ คุณล่ะ ต้องเจอบ้านเช่า ที่ราคาถูกเกินจริง คุณจะกล้าอยู่ไหม และทั้งหมดนี่ก็คือ หลอนลั่นบ้านครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ